ลองจินตนาการดูนะครับ ว่าคืนหนึ่ง คุณบังเอิญไปเห็นแสงประหลาดบนท้องฟ้า หรืออาจจะเป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่น่าจะมีอยู่จริงบนโลกใบนี้ ความตื่นเต้นทำให้คุณอยากจะตะโกนบอกให้โลกรู้ คุณเตรียมหลักฐาน เตรียมภาพถ่าย แต่แล้วก่อนที่คุณจะทันได้พูดอะไร ก็มีเสียงเคาะประตู ดังขึ้นที่หน้าบ้านของคุณ ในเวลาที่ดึกสงัด เมื่อคุณเปิดประตูออกไป คุณไม่ได้เจอกับตำรวจหรือเพื่อนบ้าน แต่คุณกลับเจอกับชายสองคน หรืออาจจะสามคน ในชุดสูทสีดำสนิท หมวกทรงเฟโดราสีดำ และแว่นกันแดดสีดำ ทั้งที่ตอนนี้มันคือเวลากลางคืน พวกเขามายืนนิ่งอยู่หน้าประตูบ้านของคุณ พร้อมกับรถยนต์คลาสสิกสีดำคันใหญ่ รุ่นเก่าเก็บอย่างรถคาดิแลกที่จอดสตาร์ทเครื่องรออยู่เงียบๆ แต่สิ่งที่ทำให้คุณขนลุก ไม่ใช่แค่การแต่งตัวครับ แต่มันคือความผิดปกติของร่างกายพวกเขา ผิวที่ซีดเผือดเหมือนกระดาษ ไร้รูขุมขน บางคนไม่มีคิ้ว หรือทาลิปสติกสีแดงสด เพื่อกลบปากที่ดูเหมือนรอยกรีด พวกเขาพูดด้วยน้ำเสียงราบเรียบ เหมือนหุ่นยนต์ หรือเครื่องสังเคราะห์เสียง และคำสั่งของพวกเขามีเพียงอย่างเดียว คือ ลืมทุกสิ่งที่คุณเห็น ไม่อย่างนั้น คุณและครอบครัวจะมีอันเป็นไป นี่ไม่ใช่ฉากในหนังฮอลลีวูดครับ แต่นี่คือประสบการณ์จริง ที่พยานรู้เห็นเหตุการณ์ UFO ทั่วโลก ต่างยืนยันตรงกันมาตลอดหลายสิบปี พวกเขาถูกเรียกว่า Men in Black หรือชายชุดดำ องค์กรที่คอยตามเก็บกวาดความลับของจักรวาล พวกเขาคือใครกันแน่ เจ้าหน้าที่รัฐบาล หน่วยงานลับ หรือความจริงที่น่ากลัวกว่านั้นคือ พวกเขาอาจจะไม่ใช่มนุษย์ด้วยซ้ำ ยินดีต้อนรับสู่ Primal Beast วันนี้เราจะพาทุกคนดำดิ่งลงไปในเงามืด เพื่อกระชากหน้ากากของผู้คุมกฎแห่งจักรวาล เตรียมใจของคุณให้พร้อม เพราะเรื่องที่คุณกำลังจะได้ยินต่อไปนี้ อาจจะทำให้คุณต้องระแวงทุกครั้งที่มีใครมาเคาะประตูบ้าน
หลายคนอาจจะติดภาพจำของชายชุดดำมาจากภาพยนตร์ตลกแอคชั่นชื่อดังที่มีดาราฮอลลีวูดนำแสดง แต่ในความเป็นจริง ต้นกำเนิดของตำนานนี้มันไม่ได้ตลก และไม่ได้มีความบันเทิงเลยแม้แต่นิดเดียวครับ แต่มันเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและการคุกคามที่เปลี่ยนชีวิตของผู้ที่พบเห็นไปตลอดกาล ย้อนกลับไปในปี หนึ่งเก้าสี่เจ็ด ก่อนที่คำว่าจานบินหรือ UFO จะแพร่หลายด้วยซ้ำ เหตุการณ์ที่ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของตำนานชายชุดดำเกิดขึ้นที่เกาะมอรีในรัฐวอชิงตัน กับชายที่ชื่อว่าแฮโรลด์ ดาว ขณะที่เขากำลังล่องเรือ เขาได้พบเห็นวัตถุทรงโดนัทหกลำลอยอยู่เหนือหัว ก่อนที่หนึ่งในนั้นจะเกิดขัดข้อง และปล่อยเศษโลหะร้อนจัดตกลงมา จนทำให้สุนัขของเขาตาย และลูกชายได้รับบาดเจ็บ เรื่องราวมันเริ่มแปลกประหลาดขึ้นในเช้าวันต่อมาครับ มีชายลึกลับสวมชุดสูทสีดำ ขับรถบิวอิกสีดำรุ่นใหม่เอี่ยม มาหาแฮโรลด์ถึงบ้าน และชวนเขาไปทานมื้อเช้าที่ร้านอาหารในเมือง ชายคนนั้นเล่ารายละเอียดเหตุการณ์ที่เกาะมอรี่ได้ถูกต้องทุกอย่าง ราวกับว่าเขาอยู่ที่นั่นด้วย ก่อนจะจบด้วยคำขู่สั้นๆว่า ถ้าไม่อยากให้เรื่องร้ายๆเกิดขึ้นกับครอบครัว จงหุบปากให้สนิท แต่คนที่ทำให้ภาพลักษณ์ของ Men in Black ชัดเจนและโด่งดังที่สุด คือชายที่ชื่อว่าอัลเบิร์ต เค เบนเดอร์ ในปี หนึ่งเก้าห้าสาม เบนเดอร์คือผู้ก่อตั้งชมรมจานบินนานาชาติ หรือ ไอ เอฟ เอส บี เขาเป็นนักค้นคว้าที่จริงจังมาก จนกระทั่งวันหนึ่ง เขาประกาศอย่างมั่นใจว่า เขาค้นพบคำตอบของปริศนาจานบินแล้ว และเตรียมจะตีพิมพ์ความจริงนี้ลงในนิตยสารของชมรมเพื่อแฉให้โลกรู้ แต่ก่อนที่นิตยสารจะถูกตีพิมพ์ ชายชุดดำสามคนก็ปรากฏตัวขึ้นในห้องนอนของเขา เบนเดอร์บรรยายลักษณะของพวกเขาไว้ในหนังสือของเขาภายหลังว่า พวกเขาสวมหมวกทรงโฮมเบิร์ก ใบหน้าของพวกเขาอยู่ในเงามืดเสมอ แต่สิ่งที่น่ากลัวคือ ดวงตาของพวกเขามันเรืองแสงได้เหมือนหลอดไฟ และทันทีที่พวกเขาจากไป เบนเดอร์ก็มีอาการป่วยหนัก เขาตัดสินใจยุบชมรมทันที และหยุดการค้นคว้าทุกอย่าง โดยทิ้งคำพูดปริศนาไว้แค่ว่า ผมได้รับคำสั่งให้หยุด และผมไม่สามารถพูดถึงมันได้อีก นี่คือจุดเริ่มต้นที่ทำให้โลกรู้จักกับพวกเขา ไม่ใช่ในฐานะผู้พิทักษ์โลก แต่ในฐานะผู้คุมความลับที่มาพร้อมกับกลิ่นกำมะถันและบรรยากาศที่เย็นยะเยือก คำถามคือ พวกเขารู้ได้ยังไงว่าใครกำลังจะเปิดโปงความจริง และทำไมพวกเขาถึงต้องกลัวการเปิดเผยข้อมูลเหล่านั้นขนาดนี้
ถ้าคุณคิดว่าการถูกขู่ให้เงียบน่ากลัวแล้ว เรื่องราวต่อจากนี้จะทำให้คุณต้องคิดใหม่ครับ เพราะนี่คือเคสที่โด่งดังและสยองขวัญที่สุดในประวัติศาสตร์ของ Men in Black เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในปี หนึ่งเก้าเจ็ดหก กับดรเฮอร์เบิร์ต ฮอปกินส์ แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านการสะกดจิตในรัฐเมน คืนนั้นเขากำลังอยู่คนเดียวที่บ้าน หลังจากเพิ่งศึกษาเคสการลักพาตัวโดยมนุษย์ต่างดาวจบลง เสียงโทรศัพท์ดังขึ้น ปลายสายเป็นผู้ชาย อ้างตัวว่าเป็นตัวแทนจากองค์กรวิจัย UFO และขอเข้ามาคุยด้วย
ดรฮอปกินส์ตอบตกลง แล้ววางหูโทรศัพท์ลง แต่ทันทีที่เขาวางหู เสียงเคาะประตูก็ดังขึ้นทันที ใช่ครับ ทันทีไม่มีทางที่ใครจะเดินทางมาถึงเร็วขนาดนั้น เว้นแต่ว่ามันจะยืนรออยู่หน้าประตูตั้งแต่แรกแล้ว เมื่อประตูเปิดออก ชายในชุดดำเดินเข้ามา สภาพของเขามันผิดเพี้ยนไปหมด เสื้อสูทที่ดูเหมือนใหม่แต่ยับยุยี่ หัวล้านเลี่ยน ไม่มีคิ้ว ไม่มีขนตา ผิวขาวซีดเหมือนศพ แต่สิ่งที่ทำให้ดรฮอปกินส์แทบหยุดหายใจ คือตอนที่ชายคนนั้นยกมือขึ้นเช็ดปากตัวเอง ถุงมือสีเทาของเขาเปื้อนไปด้วยสีแดงสด มันคือลิปสติกครับ ชายคนนี้ทาลิปสติกเพื่อสร้างปากปลอมๆขึ้นมา เพราะความจริงแล้วเขาไม่มีริมฝีปาก มีแค่รอยกรีดตรงๆที่ใบหน้าเท่านั้น ชายชุดดำสั่งให้ดรฮอปกินส์หยิบเหรียญขึ้นมาหนึ่งเหรียญแล้วจ้องมองมัน ทันใดนั้น เหรียญในมือของหมอก็เริ่มเปลี่ยนสี กลายเป็นสีน้ำเงิน เริ่มสั่น และค่อยๆ เลือนหายไปในอากาศ ราวกับไม่เคยมีอยู่จริง ชายชุดดำพูดด้วยเสียงโมโนโทนว่า หัวใจของคุณก็จะหายไปแบบนี้เหมือนกัน ถ้าคุณหยุดยุ่งเรื่องนี้ แต่จุดพีคคือตอนจบการสนทนาครับ จู่ๆ ชายชุดดำก็มีอาการแปลกๆ เขาพูดช้าลงและบอกว่า พลังงานของผมกำลังจะหมด ต้องไปแล้ว เขาเดินเซออกจากบ้านไป ท่าทางโงนเงนเหมือนหุ่นยนต์ถ่านใกล้หมด ทิ้งให้ดรฮอปกินส์ยืนตัวสั่นด้วยความกลัว และเมื่อเขาไปเช็คโทรศัพท์ ก็พบความจริงที่น่าขนลุกยิ่งกว่า เพราะสายโทรศัพท์บ้านถูกตัดขาดไปตั้งนานแล้ว แล้วใครกันที่โทรเข้ามาหาเขาก่อนหน้านี้
คำถามสำคัญที่นักวิจัยทั่วโลกพยายามหาคำตอบมาตลอดก็คือ พวกเขาคือใคร ทฤษฎีแรกและเป็นทฤษฎีที่ดูจับต้องได้มากที่สุดคือ พวกเขาเป็นเจ้าหน้าที่รัฐบาลครับ หน่วยงานลับอย่าง ซี ไอ เอ หรือกองทัพอากาศ ที่ต้องการปกปิดข้อมูลเกี่ยวกับโครงการลับในช่วงสงครามเย็น ไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินจารกรรม หรือเทคโนโลยีใหม่ๆ การส่งคนแต่งตัวน่ากลัวๆไปข่มขู่ชาวบ้าน ก็เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจ และทำให้เรื่องเล่าของพยาน ดูเหมือนคนสติไม่ดี แต่ทฤษฎีนี้อธิบายความผิดปกติไม่ได้ทั้งหมดครับ เจ้าหน้าที่รัฐจำเป็นต้องทาลิปสติกเพื่อปิดบังปากที่หายไปเหรอ เจ้าหน้าที่รัฐจะทำให้เหรียญหายวับไปกับตา หรือ teleport เข้ามาในห้องนอนที่ล็อกกลอนได้ยังไง ลักษณะทางกายภาพของ Men in Black มักจะถูกระบุว่ามีความเกือบจะเหมือนมนุษย์ หรือที่เราเรียกว่า Uncanny Valley พวกเขาดูแข็งทื่อ ผิวเนียนเกินจริง และการพูดที่เหมือนโปรแกรมคอมพิวเตอร์ นั่นนำไปสู่ทฤษฎีที่น่าขนลุกกว่านั้นครับ นัก UFO วิทยาหลายคนเชื่อว่า พวกเขาไม่ใช่คน แต่เป็นแอนดรอยชีวภาพ หรือหุ่นยนต์ที่ถูกสร้างขึ้นโดยมนุษย์ต่างดาว เพื่อทำหน้าที่เป็นภารโรงแห่งจักรวาล หน้าที่ของพวกเขาไม่ใช่การปกป้องโลกจากการรุกราน แต่คือการซ่อมแซมรอยรั่วของมิติ เวลาที่มีมนุษย์ไปเห็นสิ่งที่ไม่ควรเห็น พวกเขาจะถูกส่งลงมาเพื่อลบข้อมูลนั้นทิ้ง เหมือนโปรแกรมแอนตี้ไวรัสที่กำจัดไฟล์แปลกปลอม แต่ทฤษฎีที่บิดเบี้ยวและน่ากลัวที่สุด มาจากนักเขียนชื่อดัง จอห์น คีล เขาเสนอว่า ชายชุดดำไม่ได้มาจากดาวดวงอื่น และไม่ได้มาจากรัฐบาล แต่พวกเขามาจากมิติที่ซ้อนทับอยู่กับเราที่นี่ พวกเขาคือ Ultra Terrestrial สิ่งมีชีวิตที่เปลี่ยนรูปร่างได้ตามความกลัวของมนุษย์ในยุคนั้นๆ ในอดีต พวกเขาอาจจะปรากฏตัวเป็นปีศาจหรือภูตผี แต่ในยุคสมัยใหม่ที่เราหวาดกลัวอำนาจรัฐและสอดแนม พวกเขาก็เลือกที่จะปรากฏตัวในรูปแบบของชายชุดดำ นั่นหมายความว่าศัตรูที่เรากำลังกลัวอาจจะไม่ได้เดินทางมาจากท้องฟ้า แต่มันอาจจะยืนหายใจรดต้นคอเราอยู่ในโลกใบนี้มาตั้งแต่ต้น และพวกมันกำลังจับตามองเราอยู่ตลอดเวลา
ในยุคปัจจุบันที่ทุกคนมีสมาร์ทโฟน และกล้องความละเอียดสูงอยู่ในมือ หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมข่าวการพบเห็นชายชุดดำถึงเริ่มเงียบหายไป หรือว่าพวกเขาจะเลิกปฏิบัติภารกิจแล้วคำตอบอาจจะน่ากลัวกว่าที่คุณคิดครับ เพราะพวกเขาอาจจะแค่เปลี่ยนวิธีการ ในโลกที่เชื่อมต่อกันด้วยอินเทอร์เน็ต การปิดปากไม่จำเป็นต้องใช้การข่มขู่ถึงหน้าบ้านเสมอไป พวกเขาอาจจะแฝงตัวอยู่ในรูปแบบของอัลกอริทึม การลบข้อมูลดิจิทัล หรือการบิดเบือนข่าวสาร ให้ความจริงกลายเป็นเรื่องตลก ลองสังเกตดูสิครับ คลิปวิดีโอชัดๆของ UFO มักจะหายไปจากอินเทอร์เน็ตอย่างรวดเร็ว หรือถูกลดการมองเห็นจนไม่มีใครหาเจอ นั่นอาจจะเป็นฝีมือของ Men in Black ในยุคดิจิทัลก็ได้ แต่ถึงอย่างนั้นก็ยังมีรายงานประปรายจากมุมมืดของโลก ว่ายังมีคนเห็นรถสีดำรุ่นเก่า ขับวนเวียนอยู่ในย่านที่เกิดเหตุการณ์ประหลาด หรือชายร่างสูงในชุดสูทที่ยืนจ้องมองมาจากมุมตึกโดยไม่กระพริบตา พวกเขายังคงอยู่ ยังคงเฝ้าดู และยังคงทำหน้าที่ภารโรงของจักรวาลอย่างเคร่งครัด ดังนั้น ถ้าคืนนี้คุณบังเอิญมองขึ้นไปบนท้องฟ้า แล้วเห็นดวงไฟประหลาด หรือบังเอิญไปเจอกับสิ่งมีชีวิตที่วิทยาศาสตร์อธิบายไม่ได้ คำแนะนำเดียวที่ผมจะให้คุณได้คือ เก็บมันไว้กับตัว อย่าโพสต์ลงโซเชียล อย่าเล่าให้ใครฟัง เพราะถ้าเรื่องของคุณดังไปถึงหูของพวกเขาเมื่อไหร่ เสียงเคาะประตูครั้งต่อไป อาจจะเป็นเสียงสุดท้ายที่คุณจะได้ยิน นี่คือ Primal Beast สัตว์ร้ายในตัวคุณกำลังกระหายความจริง แล้วพบกันใหม่ในความมืดมิดครั้งหน้า สวัสดีครับ